วันนี้เราก็ได้มีการไปส่งรถกันคุณลูกค้านะครับผมอยู่ทางสมุทรปราการ ซื้อรถโดยไม่เห็นรถตัวจริงมาก่อน ซื้อเงินสดด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปส่งกันนะครับ แล้วก็ตั้งแต่คุณลูกค้าโอนเงินมาจองมาอะไรเคลียร์ตังค์เรียบร้อยก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็ถึงได้ฤกษ์ให้เราไปส่ง ซึ่งระหว่างนั้นลูกค้าไม่เคยโทรมาตามเลย เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเชื่อใจนะครับผมเชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่นในคุณภาพของทางเรานะครับ แล้วก็คิดว่าเรายังไงก็ไม่โกงแน่นอนใช่ครับ <laughs> ทางเราก็คือไม่โกงลูกค้าแน่นอน อ่านี่ก็ได้กำลังเดินทางไปหาลูกค้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปทางสมุทรปราการนะครับ ผมเดี๋ยวรอพบกันได้เลยที่บ้านลูกค้านะครับจะไปส่งถึงหน้าปากกระช่องประตูเลย <laughs> นะครับไปเดี๋ยวเราไปพบกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนครับผม อ่าตอนนี้นะครับเราก็อะไรนะ อะไรนะ มุ่งสู่กรุงเทพ อ่า ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ในกรุงเทพแล้วนะครับ ลูกค้าทุกท่านผ่านเข้ากรุงเทพมาก็ผ่านบางแคผ่านอะไรมานะครับ ตอนนี้เข้าในตัวเมืองเป็นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าไปทางนั้นจะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับ นี่นะครับก็ได้เดินทางมาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะลึกลับนิดนึงนะจ๊ะหลงจ้ามาแบบไม่เปิด จี พี เอส นะครับ ใช้แบบโทรถามแล้วก็เดาเอานะครับ เอาแบบสไตล์แบบยุคยุคก่อน จี พี เอส เลย สุดท้ายแล้วผิดซอยค่ะ นี่ก็เจอลูกค้าที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตลงไปด้านล่างสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปพบกัน นี่นะครับผมก็ได้เดินทางมาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางข้างในก็จะเป็นการเซ็นเอกสาร อันนี้ลูกค้าซื้อรถไม่เคยเห็นรถตัวจริงมาก่อนก็มั่นใจได้เลย อ่ะก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันต่อได้เลยครับผม เนี่ยนะจุดจุดเนี้ยมันคือที่ไหนครับ
ที่เคหะสมุทรปราการครับผม
แล้วคือคุณลูกค้าที่ว่าซื้อรถกับทางเราเนี่ยครับเคยเห็นรถตัวจริงมาก่อนไหมครับ
ไม่เห็น
แล้วคือติดตามมาจากช่องทางไหนครับ
YouTube
แล้วก็ใช้เวลานานไหมครับซื้อกับที่เรา
สองอาทิตย์ครับผม
และนี้ก็คือซื้อเป็นเงินสดหรือเงินผ่อนครับวันนี้ที่ได้เห็นรถตัวจริงแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
เงินสด ตรงในรูปครับ แล้วก็รีวิวก็โอเคครับถูกใจครับ
แล้ว แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับ ค่าแวตค่าโอนค่าอะไรต้องเสียไหมครับ
ไม่มีครับ
งั้นก็รบกวนคุณลูกค้าแค่นี้นะครับผมก็ขออวยพรให้ลูกค้าโชคดีร่ำรวยนะครับผมขอบคุณมากครับ